ก็คือ Biostimulator เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเขาเอามาใช้ให้เกิดผิวที่แบบฟีบฝ่อของคนไข้ที่เป็น เอช ไอ วี เนี่ยฟูขึ้นมานะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามจะเอามาทดแทนกึ่งๆทดแทน Filler แต่อาจจะไม่ได้ทดแทนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อาจจะฟูขึ้นบางส่วน มันคือเป็นตัวที่โพลิเมอร์ที่เป็น biodegradable ก็คือแบบว่าสามารถย่อยสลายได้นะคะ ที่ใช้ chemical ในการกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนฟูขึ้นมาเองนะคะ สมมติฉีดเข้าไป สิบ ซีซี ปุ๊บ มันอาจจะแบบโอเค ย่อยสลายนู่นนี่ทำปฏิกิริยาเกิดขึ้น แล้วก็สลายไป อันนี้ก็อาจจะเหลือให้ผิวเนี่ยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาเอง อาจจะได้ไม่ถึง สิบ ประมาณนี้ อาจจะได้บางส่วนนะคะ แล้วก็ความถี่ในการฉีดด้วย ถ้าความถี่ถึงเทคนิคการฉีดได้ เลือกเนื้อโอเค ก็อาจจะอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วแต่แบรนด์ แต่ Filler ถามว่ามาทดแทน Filler ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ต้องขอตอบว่าไม่ เพราะว่าเทคโนโลยีมันต่างกัน ตัวนี้จะเติมค่อนข้างผิวมากเลย บางยี่ห้อก็จะเติมได้แค่กรอบหน้า ไม่สามารถเติมใน centralized area ได้ ซึ่งก็เลยบอกว่ามันไม่สามารถทดแทน Filler ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Filler เนี่ยบางตัวอย่างที่บอกฉีดลึกมากๆได้ ยกได้ แล้วก็มีคุณสมบัติหลายอย่างประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนค่ะ